สวัสดีสาวๆ สวัสดีทุกๆท่านกลับมาพบกับมาดามชิตา แชนแนลอีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่บรรยากาศท้องทุ่งนา เออนะ วันนี้เช้านี้นะคะ พอดีว่าอ่าเราบอกคุณแม่ว่าเราจะกลับบ้านแล้ว คุณแม่ก็เลยพามาเที่ยวนาเนาะ พามาเที่ยวนามาชมบรรยากาศท้องทุ่ง และที่สำคัญเราชอบกินข่าข่าหัวเล็กๆ ข่าต้มอะนะคะ คุณแม่ก็เลยพามาเอาข่าต้มเนาะอ่ะแต่ก็ไม่ลืมที่จะอัดคลิปมาฝากแฟนๆ อันนี้คือท้องไร่ท้องนาจริงๆนะอันนั้นเป็นนาที่เขาหว่านหว่านนะคะ และอันนี้เป็นนาที่เขาหยอด และนี่ก็เป็นไร่อ้อยไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยของคุณแม่เนาะและนาคุณแม่สุดลูกหูลูกตา ยี่สิบกว่าไร่ทำคนเดียวนะคะทำคนเดียวนะคะอ่ะโอเค มี inbox มาถามเยอะเหลือเกิน ว่าเราจะมีวิธีดูหนุ่มยังไง ให้ถูกใจดูหนุ่มยังไงให้เจอคนที่ใช่ แล้วก็ดูหนุ่มยังไงให้เจอคนที่ใจดีนะคะ โอ้เป็นโจทย์ที่ยากมาก <laughs> แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนที่เข้าไปเล่นในเว็บเดทนะคะ เข้าไปเล่นในเว็บเดทที่ต้องการจะหาคู่ต่างชาตินะคะ แล้วเราจะมีวิธีการดูยังไงล่ะ ให้เราได้ใจหนุ่มต่างชาติ หรือให้เราได้หนุ่มต่างชาติที่เราต้องการหรือที่เราหมายปองนะคะ วิธีง่ายๆเลยอ่ะดูไม่ยากจริงๆแล้วสาวๆหลายๆคนเขาจะมีเทคนิคของเขาอยู่แล้วนะคะอันนี้จากประสบการณ์จริงของมาดามชิตาเองเนาะจากจากที่ตัวเองเคยเข้าไปเล่นในเว็บเดทนะคะ เข้าไปเล่นในเว็บหาคู่ต่างๆ ก็ดูง่ายๆจากรูปภาพรูปถ่ายโปรไฟล์เหมือนกันอย่างที่คลิปเมื่อวานที่มาพี่มาดามชิตาบอกว่าในการที่เราอะค่ะอยากจะประสบความสำเร็จในการที่เราหาคู่ต่างชาติผ่านเว็บเดทหรือผ่านโลกออนไลน์ เราจะมีวิธีการอย่างไร ก็ง่ายๆเหมือนกัน เวลาที่เราอะค่ะ จะเข้าไปเลือกหนุ่ม จะเข้าไปเลือกผู้ชายหรือเข้าไปเลือกคนที่เราถูกใจ เราก็ต้องดูที่หนึ่งรูปภาพเหมือนกัน รูปภาพก่อน โปรไฟล์เช่นกันนะคะ แล้วเราค่อยเข้าไปพูดคุยกับเขาสนทนากับเขา แล้วเราจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ดังนั้นนะคะสาวๆ มาดามชิตาอยากจะฝากไว้ในการที่เราเลือกหนุ่มออกมาคุยข้างนอก หรือในการที่เราจะทักหนุ่มไป ให้เราอะค่ะสังเกตพฤติกรรมของเขาก่อน เทคนิคง่ายๆเลยนะ สังเกตพฤติกรรมของเขาก่อนว่าเขามีพฤติกรรมในการเล่นเว็บเดทยังไง โอเคแหละ การที่เขาพูดคุย เราจะไม่สามารถเห็นว่าเขาอะค่ะ คุยอยู่กับใคร แต่เราจะเห็นพฤติกรรมในการออนไลน์ของเขา เออนะ จากอันนี้จากจากจากประสบการณ์จริงเลยนะ ที่มาดามชิตาใช้แล้วก็ใช้ได้ผลจริงๆนะคะ เราสังเกตจากการออนไลน์ของเขา อ่าเราจะสังเกตได้จากการออนไลน์ของเขา ทำไมให้สังเกตการออนไลน์ของเขา เราจะรู้ เราจะดูได้ว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมอย่างไรนะคะ ถ้าเขาออนไลน์อยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่า คือเราจะพูดยังไงล่ะ แสดงว่าเขาอะมีเวลาว่างเยอะ แล้วเขาอะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว โอเคแหละ เขาอาจจะคุยหลายคนก็เหมือนกันกับเราคุยหลายคน แต่พฤติกรรมการคุยการสังเกตนะคะ เขาจะคีปออนไลน์อยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงว่าเขาเหมือนจะต้องการให้ผู้หญิงอะค่ะ ทักเขาเข้าไปเยอะๆ แล้วเขาก็จะมีตัวเลือกเยอะๆเช่นกัน ดังนั้นสาวๆ ถ้าคุณเจอคนที่ถูกใจในรูปโปรไฟล์ หรือแม้กระทั่งโปรไฟล์เอง คุณอย่ารีบตัดสินใจ และอย่ารีบทักเขาเร็วจนเกินไปนะคะ คุณต้องสังเกตพฤติกรรมเขาก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะ แล้วก็อันดับที่สองในการที่คุณทักไป ดูพฤติกรรมการตอบของเขาว่าเขาอะตอบเรามาในลักษณะอย่างไร ไม่ใช่การถามคำตอบคำ ถ้าการที่เขาถามคำตอบคำแล้วเขาอะไม่มีจุดสนใจอยู่ที่ตัวเรา เขาไม่เคยถามเราเลย นั่นแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้สนใจในตัวคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นสาวๆ คุณต้องสังเกตนะคะ ถ้าเขาสนใจเรา เขาจะเป็นฝ่ายที่ถามเรา เหมือนกันการที่เขาจะถามเรามา หรือการที่เขาจะแชทคุยกับเรา เขาก็จะต้องดูในโปรไฟล์ของเราเช่นกัน ดังนั้นนะคะเหมือนเมื่อวานนี้พี่มาดามชิตาพูดแล้วว่าในคลิปถัดในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่มาดามชิตาบอกว่าการที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการแชทผ่านโลกออนไลน์ คุณจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เหมือนกันผู้ชายเขาก็ต้องเข้ามาดูในโปรไฟล์ของคุณเช่นกัน ถ้าโปรไฟล์ของคุณนะคะไม่มีไม่มีจุดน่าสนใจ หรือไม่มีความที่เป็นที่น่าสนใจ เขาก็ไม่อยากจะทัก เขาก็ไม่อยากจะคุยกับคุณเช่นกัน ดังนั้นนะคะคุณก็ต้องดูโปรไฟล์เขาก่อน ดูพฤติกรรมการแชทของเขา ดูพฤติกรรมการคุยของเขา ว่าเขาคุยอย่างไร แต่ถ้าใครคนไหนนะคะ คุณแชททักทายข้างนอกแล้ว แล้วเขาตอบ แล้วเขาสร้างจุดสนใจ สร้างบทสนทนาที่อยากจะคุยกับเราต่อ หรืออยากจะสนทนากับเราเพิ่มเติม นั่นแหละค่ะ ผู้ชายคนนั้นคุณสามารถที่จะ continue ต่อได้ สามารถสร้างความสัมพันธ์ต่อได้ สร้างบทสนทนาให้มี อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มี ให้มีจุดที่น่าสนใจแล้วเพิ่มความสัมพันธ์ได้ เหมือนกันนะคะ สาวๆ แล้วก็พฤติกรรมที่สามในการที่คุณจะเลือกหนุ่มนะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาสร้างสายสัมพันธ์ หรืออยากจะประสบความสำเร็จ ว่าหนุ่มคนที่คุณกำลังอยากจะคุยด้วย หรือหนุ่มที่คุณกำลังคุยอยู่นั้น เขาน่าจะ หรือว่าเราน่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้กลายเป็นคู่รักได้หรือไม่ นั่นก็คือการที่คุณดู ในส่วนของไลฟ์สไตล์ของเขา มันอาจจะดูผ่านรูปภาพไม่ได้ แต่เราจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาอยากจะสนทนาหรืออยากจะเล่าเรื่องราวของเขาให้เราฟังหรือไม่ เพราะผู้ชายบางคนถ้าเขามีจุดสนใจกับเรา เขาจะบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวันว่าวันนี้เขาไปทำอะไร เขาอยู่ที่ไหน และเขาอยากจะบอกเล่า คือแบ่งปันอะแบ่งปัน อ่าเขาเรียกว่าแบ่งปัน กิจวัตรประจำวันให้เขารู้ ให้เราได้รับรู้เหมือนกันนะคะ เราเวลาเราเจอคนที่ถูกใจ เราก็อยากจะแบ่งปันความสัมพันธ์ของเราหรือว่า กิจวัตรประจำวันว่าวันนี้เราไปทำอะไรมา ให้เขาได้รับรู้เช่นกันค่ะ มันก็มีวิธี ไม่ยากไม่แตกต่างไม่ว่าหญิงหรือชายในการที่คุณจะท่องเว็บเดทและให้ประสบความสำเร็จ มันจะมีวิธีง่ายๆอยู่แค่ไม่กี่ข้อ ดังนั้นนะคะสาวๆ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอย่าลืมนะคะ กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็สร้างโปรไฟล์ให้เป็นจุดที่น่าสนใจเนาะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในการที่คุณจะหาคู่ต่างชาติผ่านเว็บเดทนะ แล้วก็ฝากไว้นะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างมาดามชิตามีคำตอบให้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ การผลิตคลิปของมาดามชิตาเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ อ่ะ คุณก็ศึกษาในหลายๆช่องทางแล้วนำไปปรับปรุงนำไป adapt ใช้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย